มีหมามีทุกอย่างพี่
มันจ้าไป ไม่
มิกรอไปเพื่อน
พี่ไปด้วย
Reloading. Spike planted.
Reloading.
ไอ้มิดตัวหนึ่งวาดาวครับวาดาวครับ
เนียนละเนียนละเนียนละ
วาดาวอาหารคาวครับวาดาวอาหารคาว
เร็วกว่านี้
One enemy remaining.
ไม่ได้
มีเฮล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 
มันได้ยินเสียงมึงเหรอวะเนี่ย
มันได้ยินกูพวกกูวิ่ง
นี่แหละซัมบ้าบอซัมบิก
วิ่งเข้าไปหา
นี่แหละที่กูต้องการซัมบ้าบอซัมบิก
ไอ้มันไหวกันเราว่าไว้เฮ้ยไฟ
ไอ้มิกมึงมี line up ปะถ้ามีเอาบอมไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงก็ต้องแพนให้กูดิ
แม่ง
โอ้
กลับมาเฉิดฉายในวงการแล้ววะ
มึงจะได้ line up ยังไงวะไอ้สัตว์
ไม่เฟี้ยวนะไอ้เหี้ย
แล้วผมขอ
มิกขอ
เลยผมขอ take over red zone เลยเป็น blue zone
blue zone แล้วหมอยมึงโกนยัง
เออครับ
เหี้ยกดผิด
มันสแกนแล้ว
มาแต่มา
เข้าห้องเฮ้ยยิงโดนกูได้ไงขอฮิวหน่อยพี่
เฮ้ ย
เอา
จับไว้อัพเสร็จแล้วครับ
ขอฮิวหน่อยพี่
yellow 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 yellow
ใครอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
Yellow yellow one yellow one
One enemy remaining.
ไอ้บ๊อบมาแพ้
ไปด้วยพี่จี้พี่จี้พี่จี้ yellow yellow
Yellow yellow yellow
เอาปืนไปปืนไป
เอามันดาวพี่หมาเอามันดาวพี่หมาเอามันดาวพี่หมา
They forgot who's a team.
แต่คือ Vandal พี่จี้อันนี้อ่ะได้พี่ได้อันมึงเอา Vandal กูคืนมาเอา Vandal กูคืนมา
กูไม่ให้
Vandal กู Vandal กู
กูไม่ให้
รู้สึกว่ามึงเฟี้ยวขึ้นนะตั้งแต่เล่นซัมบ้าบนซัมบิกกับกูกับ
ไอ้พอเอาปืนไปเฮีย
ไอ้พงไปไหนเนี่ยไอ้พงเล่นไม่พูดอีกแล้ว
ขยะไม่เอา
มาแล้วครับมาเมื่อกี้กินข้าวอยู่เมื่อกี้
แล้วก็มานอนบ้าน
โอ้
ใช่
วันหลังผมไปนอนบ้าน
ก็กลับไปทำงาน ได้มาเลย
นอกหลัง
เลยกิน
Take flight.
ไป
บ้านบ้านไอ้เหมียวด้วย
Blinded.
กินฟรีอยู่ฟรีบ้าน
จะมาจะมาให้
ดีดีเฮ้ยข้างในข้างใน
Shock dart.
เฮ้ยแล้วกูปาผิดดอก
Scanning ahead.
เฮ้ยดันมาดันมาดันดันแบบ
Blinded.
หลังเหรอ
เอาเลยโวยโวยเซ็ตแล้วเซ็ตแล้ว
เฮีย
Reloading.
แฟดนะพี่
ไป
Reloading.
มันได้ยินผม
One enemy remaining.
ตายไปเลย
กลัวเฮ้ยกลัวเหรอ
ข้างหลังแปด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 
Last player standing.
โอ้ย104เฮีย
โอ้ยไอ้ซีดทำดีมากแล้วเพื่อน
Clutch.
มาให้หัวผมเลยพี่
มึงนั่งยิงปะล่ะไปกัน
นั่งครับ
อืม
นั่งนั่งนั่ง
ภาพภาพ
ไอ้เหี้ยมิกเลยแม่งไม่ให้ Vandal ผมถ้าเป็น Vandal แม่งตายไปนานแล้ว
กูให้ไปแล้วครับกูให้ไปแล้วครับ
มึงให้ใคร
ให้พงไหนเหี้ยเอาไปไม่ยิง
แต่เป้ง
ให้ผิดคนแล้วเนี่ย
เออไอ้เหี้ยลงก็ให้พี่ไปด้วยโอ้
มันมีหมา
ชอบไหมชอบไหม
ก็ซื้อสิไม่มีมันก็ซื้อสิ
Time to mobilize my
เรามีหมาสีฟ้าเรากลัวอะไรวะ
เออเป็นแมว
เออโอเค
โดนให้ฮะโดนให้
อย่าให้ผม
My ult's ready. Time to jump.
อะไรหมอยไม่โกน
I'll handle this.
ไปแล้วพูดเยอะ
ตายครับ
มีว่ามีโกะมีโกะมีโกะ
Blinding.
There they are ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะเยอะ
เอามาจะหากดให้จะหากด
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Reloading.
เออเออมิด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 
I'll return.
One enemy remaining.
ไอ้มิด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 
แผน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 
สวยครับ
Last one.
Reloading.
ไข่แม่งเอากล้องมาตั้งไหว
Win. Show me where to go.
อ้าว
มาดอกมาดอกมาไอ้เหมียวสีฟ้า
เฮ้ย
เอาดิไอ้เหี้ย
โอ้ย
พงพงแลกกันมาแลกกันมาแลก
มึงปวดฟันเหรอวะมึงปวดฟันเหรอวะ
Reloading.
เออภาคกลางเนี้ยมัน
ว่าทำไมไม่ค่อยเอ็น
ผมว่าต้องเคี้ยวหมากฝรั่ง
ทรมานอยู่นี่เอง
Find the weak point
ต้องไปต้องไปซับ
and break it.
อ้าวเฮ้ยไอ้พันหมออ่ะ
ใช่หรอ
Cutting through.
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ sorry หลงแอมไปตัวที
เปิดวอลละเปิดวอลละ
ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
หลอกไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โหมิกมันเดินสวนมึง
เออเรื่องเข้ามา
Ooh. Blocking sight.
One enemy remaining.
มิกแม่งเดินไม่สนใจกูเลยเหี้ย
แปดให้แปดแปด ตีตีให้พี่
เสียใจว่ะ
แปดให้แปดให้
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันบอก AFK มันบอก AFK
ไอ้เฮียนี่กูให้แค่ Sheriff พอกูให้แค่ Sheriff พอ
ซัมบ้าโบซัมบิก
กูให้แค่ Sheriff พอ
ยูไลมีโบ พี่บงบี้ขอ Vandal หน่อยกับบี้
We're going off like a cut snake.
เข้าในโซนปะ
Thanks. ผม
อุ้ย
ขอตำแหน่ง
กูว่าผมต้องมีคุณว่ะ
บัญชีอีกแล้วเหรอ
คือถ้าผมมีคุณนะผมว่าผมน่าจะลั่นกว่านี้ว่ะ
คือคุณถูกจำกัดความสามารถไว้เหรอหรือ
เอ้ยกำกัดกันอะไรคือกำกัดตอบก่อนอะไรกำกัด
ไอ้มิก
Don't let them get up.
ไอ้พงเดี๋ยวมึงเตรียมมานี่เลยเดี๋ยวมึงเตรียมสแกนเลยเดี๋ยวกูหมายเองเดี๋ยวกูหมายเองมึงเตรียมสแกน
Time to hunt.
Cutting through.
นี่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 
Scout destroyed.
มิสมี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 
Time to jump.
กูเข้าเว้ย
That's all carriers. Blocking sight.
Spike down B.
ยิงไปแล้วอันหนึ่งยิงไปแล้วอันหนึ่ง
หนึ่งหนอ
I know exactly where you are.
My ult's ready.
Last player standing.
เยอะเหลือเกินไม่ไหว
ไอ้มีสองตัวเพื่อนแล้วก็ตัวหนึ่งเพื่อน
ตัวว่าตรงกำแพงเพื่อนตรงกำแพง
A bow and arrow is old-fashioned.
ไล่บินตอนไหนเนี่ย
Sometimes old ways are best.
มิกมิกขอปืนหน่อยดิมิกมึงไอ้
Thank you.
เอาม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 า
ใช้
ไอ้เจ๊
เฮ้ยมิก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 เอา
แล้วมึงซื้อให้กูทำไมเนี่ย
กูไม่มีเกาะ
ที่สีหมื่นชิบหาย
กูไม่มีเกาะเพื่อนมันขายไม่ได้ไอ้เหี้ยมิกมันโยนให้กูมันโยนให้กู
เอาเล่น
มิกมันโยนให้กูก่อน
รู้ เยอะไอ้
Time to jump.
แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่สนเลย
มีตัวหนึ่งบ้าง
Joke's over. You're dead.
โอ้ย
Night night.
เร็วเร็วเร็ว
มาดิตามพี่เฮ้ยพี่กูบ้าแล้วเฮ้ย
One enemy remaining.
ไงล่ะเหี้ยมึงเข้ามาดิยัดแม่
Healing over here.
ไม่ฮิวไม่ฮิว
เยอะเยอะเยอะ
วาดาวไว้วาดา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 วอาหารข้าววาดาวอาหารข้าววาดาวอาหารข้าววาดาวอาหารข้าว
ว่าพี่จีไม่เจอแนวทางแล้วว่ะ
Don't stop fighting. You must keep going, even if you're the only one.
ผมเล่นโหดเดี๋ยวลิตอ่ะ
เฮ้ยนี่ผมตกงานแล้วดิ
ตกงานตกงาน
ไม่แต่ว่า
แต่ว่า
พี่มันต้องมีคู่หูนะ
ต้องมีคู่หูต้องมีคู่หูแต่ผมว่าผมไปซับโหดกว่า
อ่า
เฮ้ย
โอ้โหไอ้ที่นี่มุ่งจัด
คู่หูหรือคู่หีเฮ้ยเอาดี
เอ้ย
ใจเย็นมิก
ไอ้พอมึงจองโต๊ะดิน้อง เริ่มฉุนแล้ววะ
พงรอสแกนเลยไอ้เหี้ยพี่เจ๊งรอเข้าเลย
Cutting through.
Blocking sight.
เฮ้ย
ๆใกล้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 
See ya. Blocking sight.
คืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับ
แต่เปิดไหน
คืออะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนกล้องโดนแขก
One enemy remaining.
ไอ้ว่าไม่รู้
Teleport.
ว่าบอกพูด
แพนแพน
เดี๋ยวบอกอยู่กู
Deploying drone.
อยู่ใครเนี่ย
แหกปัง
My ult's ready.
หลังแหกปังปัง
เออ yellow yellow
เอาเลยพี่เอาเลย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 
ไม่รอเป้า
เฮ้ย
ปล่อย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 
Last player standing.
มีสแกน4 วิ
Revealing area.
รีบทำน้องทำไมมันช้าจังเลยอ่ะ
มันช้าไปหมดเลยวะเฮ้ย
ไม่
พี่ทำไมมันเดินไม่หันไปยิงเขาหน่อยวะ
แม่ง
Clutch.
เขาเป็นบอทมั้งไปหลอกเขาไอ้โฟง
ไอ้ที่กูอยู่คนเดียวเปล่าวะตะเกียบมึงบอกกูทีดิ
จริงตอนที่มันยิงเพื่อนมันก็ต้องออกมายิงเฮ้ย
โค ตรนาน
ก็มึงบอกไม่ต้องไม่
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูแสดงเดี๋ยวกูแสดงเอง
อะไรอะไร เพื่อนกูบอกว่าปล่อยปล่อยคือหมายถึงว่าเดี๋ยวกูเดี๋ยว
เสร็จแล้วก็ปล่อย
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้อย่างเงี้ย
เออ
บอกแต่งานนี้กูแสดงเอง
ว่าแปลก
That cipher is a dead.
แปลกอะไรมึงแปลกสุดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
Time to jump.
แบบซ้ายแบบซ้าย
เว้ย
No charges left.
เฮ้ยมีโดน
Oh yeah! Monster on the loose!
เฮ้ยหนูโดนอย่าหนี
Nowhere to run!
ได้ตัวหนึ่งแจ็คได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
เก่งกาชิบหายเลย
เอือ
โอ้กูช่วยพี่แจ็คอยู่กูเล็งให้พี่แจ็คค่ะ
One down.
Last player standing. Spike down mid.
ได้ได้ได้พี่กูได้
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่งพี่มีตัวหนึ่งพี่ทางขวาพี่
จะไป
I feel something over there. Can't place it. Like ice,
ไอ้มันเล่นตัวหาข่าวว่าไม่รู้ข่าวสักอย่าง
ไอ้เหี้ยสายรอเป้าแม่งเป็นมีทุกคนเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ต้องโดดเข้าไปโดนติใช่ไหมพี่
เหี้ยแม่ง
มีการร้องไม่ให้กูทิ้งแม่งด้วยนะขอบปืนอันนี้กลับมาบ้านนี้
ไม่ได้ครับเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อได้เลย
ใจร้ายมากเลยครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ซื้อได้เลยพี่
ไม่เป็นไรกูรอ
รอรอรอปืนกูรอปืนกู
บ้างได้เพื่อนไม่เป็นไร
โอ้มึงรอปืนกูดิ
โอ้ยกูโดนแปดโอ้ยกูโดนทุกอย่าง
ว่าอยู่ว่าอยู่
รอ
ว่าอยู่ back site ตัวว่าอยู่
รอปืนกูดิ
ตัวว่าอยู่
ไหนปืนนะไหนปืนนะ
I know exactly where
ว่าอยู่ back site แบบมองอะไร
ได้ยินโซว่าขี่มอไซค์ไอ้เหี้ย
Planted.
จบแล้วเจออย่างนี้จบ
Enemies in defender spawn.
มาสวย
One enemy remaining.
ไม่เติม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 
พีคพีคพีค
มีแปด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 ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
หลบหลบ
หลบหลบเดี๋ยวกูแสดงเอง
สาม
ก้มก้มไว้ก้มไว้
หนึ่ง
ไปไปสวยสวย
Last player standing.
อ้าว ทำไมมันช้าจังวะ
กูยิงไป70
ไอ้สองคนนี้อีกแล้ว
โอ้ยอะไรวะนี่โอ้ย
Clutch.
เดี๋ยวกูแสดงเองเพื่อน
เพื่อนแผ่นให้ทำไมมันไม่ออกไปยิงวะ
คู่หูไม่รู้ใจแม่งก็เหมือนขี่ มอเตอร์ไซค์ไม่มีท่อ
Don't sit down. We're not done yet.
จริง
ไอ้เหี้ยบอกตัวว่าบอกตัวว่ามอไซค์ตัวว่ามอไซค์
โอ้มันเด้ามันเด้ามันเด้า
เสียงดังจัดเลยครับไม่มีโลก
พงพงพง
ตัวว่ามอไซค์
Need a drop.
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ว่าบอกตัวว่าขี่มอไซค์ทั้งนั้น
Thanks.
ไอ้เหี้ยกูว่าที่มึงแบบไม่รู้ใจกันแบบนี้นะกู
เออ
ทางแก้มันต้องไปซับ
อ่ะไปซับกูว่าแล้ว
ไปซับไปซับไปซับแต่แฮนด์แท็กขาว
Reloading.
เอ้ยแต่อยากไปนะแท็ก
เอออยากไปแฮนด์
เฮ้ยแล้วบางจะพาผมไปไหนเนี่ยไม่เอาที่เดิมนะ
Cutting through.
ไปสิไป
เออยิงดิยิงดิ
โอ้โหที่เต็มเลย
A3นะยกได้นะเพื่อน
โยก ดิโยกดิโยกไปดิโยกไปดิมิดมาแล้วมิดมาแล้วโยกไปโยกไป
ล็อกซ้ายให้บางล็อกซ้ายให้ล็อกซ้ายให้
เอา
ล็อกซ้ายให้
ไซส์เอสองตัว
มีอะไร
ไม่เห็นนะเห็นแต่
ไซเปอร์อยู่เอไซเปอร์อยู่เอบีบีไม่มีไซเปอร์อ่ะ
มีเปิดเร็วเร็วเร็วตามพี่จีให้ทันดิ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเดี๋ยวฟาดหลัง
นิกดักนิกดักไว้นิกดักไว้ระวังหลัง
ใครเคยไว้อะสองตัวเลย
แล้วมึงจะออกไปทางที่อะไรล่ะ
ออกเลยสับสอง
ให้มึงดักตรงนี้คุย
กูสับอะไรพ่อ
มึงบอกว่าอะไร
ดัก
อะไรไว้
พองมองใจเย็นพอง
ไม่มีสโมกหรือไงวะทีมเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
There they are.
อุ้ยสาม
Take flight.
One enemy remaining. Last player standing.
สวย
No one escapes my sight.
ถ้าเปลี่ยนคนอยู่ไงผมไม่ชนะเลยว่ะ
เฮ้ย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 
Last round in the half.
Don't save anything.
ไม่ จังหวะมันไม่ได้ไงจังหวะมันเหมือนกัน
ใช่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 ไอ้
ได้ครับ
ตัวนี้มันสายรอเป้าทั้งคู่อ่ะ
ได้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 
Need a drop. Thanks.
เมื่อกี้กูวิ่งใส่นะเว้ยไอ้เหี้ย
กูเมียนเตะกูเมียนเตะกูเมียนเตะ
I need a drop.
มึงก็ drop ให้เพื่อนกูดิเฮ้ย
ผมไม่มีตังค์อ่ะ
แล้วบอก
พี่
ได้ใคร
เฮ้ยนิกแล้วมึงจะบอกพรุ่งนี้เลยมั้งไอ้เหี้ย
เออบอลอยู่ไหนวะ
โดดเข้าไปแล้วมึงบอกให้กูเลย
มึงโดดแล้วมึงโสดไหม
Cutting through.
Deploying drone.
ไม่โสดก็อดได้บอก
There's another. Time to hunt.
Revealing area.
Joke's over! You're dead!
Got him.
Monster on the loose!
เฮ้ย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 เจ้าไว้เจ้าไว้เจ้าไว้
Head our spike carrier destroyed.
Spike down A. One enemy remaining.
Charges left.
เจ็บเจ็บเจ็บ
129 129
ไปอีกไอ้
Blocking sight.
กูมาโดนแทนมึงไง
Switching sides.
I got your back.
จังเนี่ย
Just, you know, from the front.
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่ทำดีๆเพื่อนไม่ทำดี
ไม่มี
ๆทำไมต้องทำเสียงกันด้วยอ่ะ
หมายถึงมีมี่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยลูกล่าสุดยังเด็ก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งติดสายติดตาม
เปิดไอจีก่อนเลย
เหี้ยมึงเปิดเฟซเลยมึงเปิดเฟซไอจีเลยกูจำไม่ได้ว่าในไหนแต่กูเห็นอยู่
เปิดไอจีก่อนเลย
น่าจะเฟซหน้าเฟซลองดูในชีก็
พี่เป็นไปพี่เป็นโคตรโง่ดีกูด่าใครออกกูด่าหมดไอจีเอลยังมึนกูด่าหมดกูด่าหมด
ไอ้เมกมึงทำดีไม่ได้เหรอ
อย่าออกนะไอ้บางกูด่าหมด
พลิกพลิกมาพลิก
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
3 2
Your fault.
เอาให้หมด
One enemy remaining. Spike down A.
ระวังข้างบน
ข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ระวังระวังข้างบน
ปิดให้ปิดให้ปิดมันเด้งปิดมันเด้งครับนึงโทษทีโทษทีเพื่อน
30 30แล้วมึงไม่ขึ้นมากูไอ้นี่
ปิดมันเด้งปิดมันเด้งเพื่อน
โอ้ยโอ้โหมันโดดลงมาเลยช้า
Blocking sight.
ปิดมันเด้งเพื่อนปิดมันเด้งเพื่อนโทษทีเพื่อน
ไอ้เหี้ยเด็กมันชอบอย่างเงี้ยมันชอบโชว์ไง
The dimensional
ไอ้กูหลอกให้แม่งไปตายโอ้ตัดตา
เดี๋ยวแล้วตะกี้กูมากับพี่กูไปไหนวะพี่กูแม่งไปดูนมสาวไอ้เหี้ย
เฮียก็เปิดไอจีค้นหาเจอพอดีน้อง
เด็ดไหม
มีบ้านในจีมีเด็ดสามรูปมั้งที่ผมเห็นนะ
มัน
เขาลงด้วยกัน
เด็ดจริงมาไป
เด็กกับแม่มึงอะ
เอ้า
ที่แม่มีเด็ดสุดแล้วนะ
มี
Enemy kill.
เล่นกล้องอย่างนี้เลยเหรอ
เฮียคนลืมหมาโคตรดุเลยเฮียไปเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มึงทำดี
มันอยู่หน้าเออยู่หน้าเอ
Blocking sight. Three.
One enemy remaining. Flawless.
กูมาช่วยแล้วช่วยแล้ว
มาอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมิกมันอยู่ไหน
Spotted
อยู่ไหน
A.
มิก
ตายแล้วพี่
อ๋อ
If you see one of my creatures, it's a good thing, alright?
It's a good thing alright.
ซื้อไอ้เจ๊กมันเป็นฝ่ายบัญชีจริง
ถ่ายหมดไอ้เหี้ยเหี้ยไป
ให้ลืมบอก
ทุกเดือน
รายรับรายจ่ายให้
เฮ้ยลืมบอกฝั่งโน้นอ่ะเจ๊กพี่เล่นไหมนะพี่
ได้
ชิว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 ไม่ยาก
เล่นไม่ค่อยพูดเอากลับ
มิดมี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 ยัง
เ
เล่นเมนเล่นเมนเล่นเมน
โอ้ my god กูยิงแม่งตั้งนานไม่ยิงกูนัดเดียว
เอลโบมีนะ
110ไวเปอร์110
110เลยกูคน101
มีแถบปะ
เอลโบสอง
เฮ้ยไอ้มิกไอ้เหี้ยแต่ว่ามันมึนไอ้แต่ว่ามันมึนอยู่มิกเอาแม่งดิ
เอาแม่งดิเฮ้ยดิ้งแล้วบางดิ้งแล้ว101 101
Oops.
อะไรอ่ะเดี๋ยวยิงกูอยู่เนี่ย
วางไปวางไป
Last player standing.
ความคิดดีแล้วนะแต่การกระทำ
One enemy remaining.
มึงทำได้ไงอ่ะ
จ้าไปบอมตกบอมตกแอบเลยหาที่แอบเลย
7 นัด7 นัด
ไอ้เหี้ยนี่เวล10เองมันดูมึนๆไงจะไม่รู้จักตัวเนี้ย
เมื่อกี้ไม่ดูกล้องมิดอยู่เลย
ไอ้นี่เจ็บๆเลย
30 seconds left.
ต้องนัดตาย
เนี่ยมึงดูมันมึนนะดูมันมึน
ใจกันหน่อยดิ
แล้วใครเขาไม่เชื่อมึงไม่เห็นมีใครเขาเหี้ยอะไร
I don't care if there are 5 of them or 50 of them.
เลย ควายไปเรื่อย
Let's go.
พองมันเด้าเพื่อนพองก่อนมันเด้าหน่อยครับฮัลโหล
เชื่อเรามันคู่หูว่าบางแต่ตะกี้มันหายไปไหนวะ
เมื่อกี้ไหน
เมื่อกี้
ก็มันก็ต้องร่วมคนละทางไงเหี้ย
ดับให้หน่อยพี่ดับ
ต้องร่วมคนละทาง
อะไรก็ทาง
เชื่อเราก็ต้องร่วมไปทางเดียวกันเพื่อน
อย่าห่วงว่านี่จะเป็นจะตายครับผม
จะตายอะไรไว้เฮียเป็นไฟ
เฮ้ยมันมีกล้องไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไล่
เป็นควยอะไรควาย
กล้องยิงกล้องมาอย่างไรไป
อย่าง
เอเมนมีครับ
ไม่เห็นตรงกูไม่เห็น
เก๊กไอเฮียเก๊กโกะมันอยู่กับกูเนี่ย
เออเล่นไปมิก
อย่าห่วงว่าบิ๊ก
เฮ้ยสองตัวมีโซว่าอีกตัวหนึ่ง
มิดมีมิดมี
อย่าเรียกเพื่อนเฮีย
มิดมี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 มิด
มีสแกน
เอาไงดีเอาไงดีจะแอบหรือจะ
โอ้เย็ดแม่มันอยู่ตรงไหนวะกูพีคไปยังไม่มีเลย
เฮลโบ
เพื่อนกูได้เมนละ
นั่นดิเมื่อกี้กูพีคว่ามันแอบกล่องเลย
อย่า ห่วงว่าบิ๊กจะเป็น
ข้ามมิดไปเจ๊ระวังอ่ะเหี้ยฟินิกอะ
จะ ตาย เสร็จเลย
มันอาจจะไปบีบี้นะระวัง
เออหรือว่าไปใส่
Spike planted.
ดีจริงนะ
นี่ไงนี่ไง
น้องดีดี
เพื่อนกูมีทั้งปืนมีทั้งมีดแล้วเพื่อนกูชอบเลยปืนนัดเดียวเนี่ย
นี่ไงล่ะ
Cutting through.
วันหลังมึงต้องยิงหัวถ้ามึงไม่ยิงหัวมึงก็ล่วงอย่างนี้แหละไอ้สัส
Joke's over! You're dead!
ซ้ายซ้ายเช็ค
No charges left.
Oh yeah!
Last player standing.
ใครอยู่กูวะ
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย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 
ไทซีกูอยู่ไหนวะ
เอาเหี้ยอะไรวะ
นี่ไทซีมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยหัวไอ้เหี้ยพงมึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะ ไม่ใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ไอ้ไม่ขอใช้
เหี้ยหัวขาวเหมือนกันแต่ไม่ใช่เพื่อน
ไม่เห็นหัวขาวเหมือนกันด้วยผม
ตายมันตายง่ายเกิน
ยืนงงอะดิเฮีย
ผมเอา mid elbow แม่งเอาผมอ่ะเชี่ยแม่ง
เล่นกันไม่ละเอียดเลยอ่ะไอ้เพื่อนเล่นโซนนี่เป็นอย่างงี้ทุกคนปะวะ
จริงดีนะกูไม่ใช่ เรา
Are not looking. Time to jump.
ไม่ไหวไม่เกิน
I'll handle this.
โยนเงี้ยวะโยน
ไม่มี mid ไม่มีเอ้ยโยน bomb mid โยน bomb mid โยน bomb mid น้องเองดู elbow นะ
ลูกซองอ่ะเพื่อน
เจอใครไม่รู้เนี่ยหน้าแม่งโคตรคุ้นเลย
เต็มเลย ขนมหน้าคุ้นเต็มไปหมด
เหี้ยโดนแฟดตัวเองป่วยเถอะ อยู่นี่เต็มเลยนะพี่ แฟดให้เอาไหมแฟดให้
เฮ้ยเหี้ยกู skill ไม่โดนใครเลย
Remaining.
เฮ้ยไอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
อยู่บ้านมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน
กูลืมไปว่าแฟดมัน ลืมไปว่าแฟดมันเหี้ย
ทำไมหลังมันยิงยาก
ปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ก็ไอ้เหี้ยยิงอย่าง
ยิงอย่างอะไรอะไรยิงอย่างอะไร
ก็ยิงอย่าง
I need a drop.
ยิงอย่างกล่าวเอาไว้
แม่งเจอเชอรี่
ยิงอย่างดอกไม้บิดบิดดอกมาบิด
ยิงอย่างยิงอย่างยิงแย่
แม่งเจอเชอ
ก็ไอ้เหี้ยยิงอย่างยาก
ยิงอย่างยิงยากไม่บอกยิงอย่างยิงยาก
ต่ออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ย
เอายิงอย่างยิงยากแล้วยิงทำไม
ไม่ต้องเปิดบอลนะ
ก็ลองไปถามมามึงดู
มีพอ
ไม่ต้องเปิดบอลไม่ต้องเปิดบอล
กูเปิดเลยมันไม่ให้กูเปิดกูเปิดเลย กูดื้อ
อย่าทำอย่างนั้นเห็นไหมนี่กูยิงไม่โดนเลย
ยังไม่ได้เปิดเลย
โดนละ
เอา
elbow มี elbow มี
กูอะไรอ่ะกูนั่งยิงไอ้
เดี๋ยวแล้วพี่เขานั่งยิงจริง
One enemy remaining.
ได้บอล
Spike down B.
120 120 120 120
120จริงเปล่า120จริงเปล่าโอ้ยเพื่อนบอกไอ้ยิ้มจะโชว์แอคยิงหัวทำไมวะเพื่อนนะตอบกูดิ
Match point.
One last push. Let's make them count.
อุ้ยแล้วถึงกับอยากได้ skin แบบจะซื้อ skin ตัวเองก็ทิ้งปืนเลยนะเว้ยเหี้ย
ไม่มันมี
เล่นแรงมันสนุกจังเลยอ่ะไม่ชอบ feel แบบเมื่อกี้เลยอ่ะ
ก็เลิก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 ปะล่ะออกปะล่ะ
เลิกเลิกเลิกลาออกลาออก
ออกปะล่ะ ไม่รู้ใครไม่ออกไม่รู้นะกูบอก เดี๋ยวเจอกูบิดแบบเนียนๆอ่ะแบบว่ากูไม่ว่างทุกวันอ่ะ
เซตนี่แบบพี่
กูจะเปิดมึงจะทำไมวะไอ้เหี้ยโยรู้
ว่าไปแล้วอี
ออกมาอย่างว่า
เอโบเอโบไป
โอเคโอเคเรา
เอลโบเฮียเลยกูใส่เอลลอยอะตอนนี้
เดี๋ยวมึงเจอย่าโจ
Spike down B.
Finished.
เฮ้ยเฮ้ยกูเล่นมั่งกูเล่นมั่งขอเล่นมั่งขอเล่นมั่ง
ให้ให้ให้
มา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 โอ้ย
ขอเล่นมั่ง
โอ้โห
ไม่เล่นละไม่เล่นละเล่นเลยเล่นเลย
ไม่ให้เล่นว่ะ
เล่นเลยเล่นเลยไม่เล่นละ
ไม่ให้พี่กูเล่น
มันตีหลอกมันตีโกงมันตีหลอกแล้วก็เก็บอ่ะ
เอาเหลือ
เล่นส่งว่าเป็นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
มันไปแล้วเหรอ
ยกไปแล้ว
มันจะยืนทำเฮียอะไรล่ะ
พี่จะเกิดทำแปลก
Welcome to my
เฮ้ยตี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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาให้มาให้มาให้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออ
Last player standing.
ตายตายตายอ้าว
มีช็อตมีช็อตมี ช็อต
Scanning ahead.
30 seconds left.
Deploying
Spike planted.
เฮ้ยเจอเจอเจอ
เจออยู่ซ้ายตัวนึง
อ้าวรอยยี่แล้วตัวนั้นอะ
เข้าไปเอาแม่งเลยสมมติอะปล่อยเฮียไปปล่อยเฮียว่าไป
มันจะลอยยี่ได้ไงมันยิงไม่โดน
Shock dart.
เออกูไปเอาแม่ง
บ้านะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวบ้า
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกมูจะไปมูจะไปเก็บออกซิเจนไป
โอ้
โอ้ยนี่แม่งมาช่วยเพื่อนเหี้ย
แต่ว่าดิฟว่ะ
I'll fix them apart. You clean up whatever's left.
ที่มันจ้าไป
แล้วกูอันติเลยกูอันติเลย
โอ้ยมึงใช้อันติมั้งเฮ้ยมึงอ่ะ
ดรอปมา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 
Thank you.
เฮ้ยกูลืมบอลว่ะเล่นไปนะ
ไปมึงอันติดิไปอันติดิ
ได้ได้
เกี่ยวเดินบอล
ไปเลยดอกบัวบานดอกบัวคู่
เจอกูใช้จับหัวขี้
หวายดอกบัวขี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้มันกระดิ่งกลัวอะไรวะเอาไหมพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กไหนวะเหี้ย
กูขึ้นมาดูข้างบนนะ
ไหลไปพี่แจ็คไหลไปไหลไปไหลไป
เฮ้ยเฮ้ยมีแคมป์
โดนยิงแล้วด้วยเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วไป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 
Blinded. Knocked him.
ไปแฟดให้ไปแฟดให้แฟดให้
ไม่มีไม่จำไม่
อะไรอะไร
อย่าโคตรผิวโคตรผิว
Sight.
เฮ้ยในสมอง
One enemy remaining. Spike down mid.
ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เหรอไอ้เหี้ยนี่เอโบไอ้เหี้ยนี่เอโบ
Spike is mid.
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเอโบ
กูลงกูลง
เฮ้ย